ก็คือได้ตื่นเช้า
คือชอบบรรยากาศที่นี่ค่ะ
ชอบการเข้าฐานค่ะ
ห้องน้ำที่ number one ครับผม
บรรยากาศก็เย็นสบายน่านอนตลอดเวลาครับ
อันแรกเลยค่ะในกรณีที่บาดเจ็บที่ศีรษะขอ T-center ค่ะ
นอนไปในคือในเรื่องของที่ว่าผู้ป่วยหน้าบาดเจ็บสาหัสนะ จะทำแคร่ก็ได้